สวรรค์ชั้นแรกโยม แต่เราเปิดประตูสวรรค์ชั้นแรก แต่ส่วนใครจะได้ขยับขึ้นไปชั้นที่สองชั้นที่สามหรือเปล่าก็ อันนี้ต้องดูอีกทีว่าโยมหมั่นทำบุญหรือเปล่า แต่ถ้าหมั่นทำบุญก็อาจจะได้ขยับขยื่นเลื่อนขั้นแต่ขึ้นไปสู่ชั้นที่สอง แต่สวรรค์ชั้นที่สองเรียกว่าชั้นดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่ แต่องค์อมรินทราธิราช แต่ประทับอยู่หรือที่เราเรียกว่าพระอินทร์นั่นแหละโยม นะหลังจากปักผ้าป่าเปิดประตูสวรรค์แล้วถ้าหมั่นสร้างหมั่นทำบุญกองบุญอื่นๆนะก็อาจจะได้เลื่อนขึ้นไปสวรรค์ชั้นที่สอง แต่ก็แล้วแต่ความตั้งใจ แต่ของญาติโยม แต่แล้วแต่เจตนาของญาติโยมนะโยมนะ ยังมีกองบุญผ้าป่า ผ้าป่า12ราศีปีเกิด แต่ผ้าป่า12ราศีปีเกิดให้โยมทำบุญทอดผ้าป่าปีเกิดของตัวเอง โยมแม่มารับได้ผูกข้อมือก่อนแม่ นะแล้วก็ทำบุญใส่บาตรพระประจำวันเกิดวันอะไรแม่ วันอาทิตย์สีแดง สีแดงนะ พรมน้ำมนต์หน่อยสาธุสาธุอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุนามีวินาพุทธตังโสอิโสตัง